พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านผักไผ่และได้เสด็จพระราชดำเนินผ่านบริเวณดอยอ่างขางทรงทอดพระเนตรเห็นชาวเขาทำการปลูกฝิ่นบนพื้นที่โล่งเตียนซึ่งเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญต่อระบบนิเวศจากการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นทำให้พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางขึ้นเพื่อพลิกฟื้นพื้นที่จากไร่ฝิ่นมาเป็นแปลงเกษตรเมืองหนาวที่สร้างรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตชาวเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีคนกลางนี่ก็ดีขึ้น ก็รายได้ก็ขึ้น รายได้ก็เยอะ เยอะมาก